บัดห่านี้เราจั่งเฮ็ดกินแลงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราออกไปคั่วเฮ็ดกินแลงอยู่ทุ่งนานำตุ่มดีกว่าเนาะ
เออ น้ำ อ่ะ น้ำตุ่มแพ้วครับ
เออ
ไปครับ
แล้วล่ะคือจั่งเห็นอยู่อุ้ยแม่นอีหลีค่ะ
นั่นนั่น มึง
งัดเลยเลย
โอ้ยหาง หางบักกี้
ไส ป๊าดพี่น้อง
จะมีเก่งแล้วนะลูกนะ
แอมมี่เก่งแล้ว เป็นสาวแล้ว
ด้ามกระทะเพิ่น
แต่ถ้าโบราณนี่
กระทะตุ้มแพ้วพระเพิ่นครับ
เอาด้ามลวงใส่ก่อนเลย อาหารบ้านๆเฮาบ่ตาขาวแล้วก็บ่ตาสวดนำ บ่คือพี่ดอก เอ๊ะ เข้าท่าเนาะ วันหยุดบ่ได้ออกไปหนองปลาว่าสิหยุดก็บ่ได้หยุดคือเก่าค่ะ หาแนวเฮ็ดหาแนวลุ้นอีกคือเก่า <laughs> บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ พอได้มีแนวลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องหาเลาะใส่บ่วงเลาะบ้านนี่ล่ะเนาะ เลาะสวนเฮานี่ล่ะ
ครับ
เป็นไดเฒ่า
นี่
มันเป็นของเก่าเขาเจ้าบ่ล่ะ
ย่านอยู่ แต่ว่าแฮ่งใหม่ๆอยู่เดะ เหลี่ยมๆเด้
ใส่เบิ่งดู
ห้อยกัดหญ้าอยู่ โอ้ เป็นเปลี่ยนเลย
อุ้ยแม่นอีหลีค่ะ พุ่น
นะครับแสดง
เป็นเอิดเติดเลย
มันมีอยู่ มีอยู่
เออมีห้อยกัดหญ้านำ
ได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นอยู่
เอา เมียนตัวเฮา
ไปครับ
เออลองเบิ่งค่ะ
อ่า พอได้ลุ้น
เออ
มื้อใดบ่ได้ อั่น ไปสู่ป่าครับ ว่างๆไปเฮาลุย
<laughs> ใส่เบิ่ง อ่ะดุยเลยเฮา เฮาสิลุ้นกลางคืนอยู่บ่นี่เฒ่า
หือ
บ่ดอกเนาะลุ้นเทื่อเดียวเช้าเลยเนาะ
บ่ดอกครับ เออ จักสิใส่ได้จักหลายปานใดครับ เพราะว่า
เออ
พื้นที่บ่หลายปานใด
อืมพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค่ะเอาคันซั้นเดี๋ยวขอตัวใส่บ่วงก่อนเนาะค่ะถ้าลุ้นนำกันรอบเช้าเลยเนาะ
เออ แม่นครับ
ไปลุยเลยเฮา ป๊าดเสร็จโจรแท้เฒ่า เสร็จแท้เดี๋ยวก่อนเบิ่งค่ะพี่น้อง
ทำไม มันมีถูก
พอแนวแซ่บล่ะค่ะ นี่เพิ่นคือสิบ่ได้นับนอนไว้ดอกเนาะ
แกงเฮาเสียเนาะ
<laughs> ปะค่ะ หายามบ่วงนำกันค่ะ
นะครับ
เย็นเย็นมื้อนี้
โอ้ต้องทาแดดออก <laughs> ไม่มาก
เออ น้ำหมอกแห้งคักค่ะ เป็นได
นิ่งนิ่ง
นิ่ง กู้ไปเลยเนาะ เฮาบ่ได้มีเวลามาลำลีลำไรนำมันเฮากู้เลยคันบ่ติด <laughs>
บ่หลายลังพร้อมนะ
อืม
ไปลงไต่เหรอ
ไป อูอยู่อุบลว่าใส่ยายคักแล้วมาอุดรแฮ่งยายคักค่ะ
พื้นที่ก็บ่หลายพร้อมเด้
เออ ใส่ใส่หลังหนึ่งเว้นอยู่บักไกล หาใส่ขี้เก่านายเต้ย
อืมเป็นไต่เอา
อืม
เอาแล้วบอกเข้ามาใส่ไป
เออ มีการบอกว่าตัวใหญ่ๆเต้ยเอาไปกินเบิดแล้วล่ะคันมันเหลือก็เหลือแต่ลูกมันล่ะเพิ่นว่า
คุณวะ
<laughs> ลองเบิ่ง มันไปมาเรื่อยๆล่ะม่วนหมู่นี้
โอ้ยเดี๋ยวเขามาไหม
เออ เอ้าคือมีน้ำวะเฒ่า
มันเป็นค่ำน้ำค่ำแบบน้ำพุดออกตลอดปีนะ
อืมน้ำออกบ่จั่งซี้บ่
ตะกี้จุดนี้เคยมาหาปลากัดเด้ตอนน้อยๆ
อืม เอ้ามื้อหน้าเจ้าพาข้อยไปหาแหน่เป็นหยัง
เออเดี๋ยวเขาจะพาไปหาปลากัด
เออ
เป็นสัตว์เลี้ยงในวัยเด็กนะ ปลากัดนี่นะ
<laughs> เออ เอ้ามันบ่ติงเลยบ่คือกู้เอากู้เอาแท้
บ่ติ่งเลยว่ะ
ฮ้วย อือ สามสี่หลังแล้วเดะ บ่ติงเลยบ่เฒ่า
โอ้ฟังงามๆ
มันบ่รูดเลยบ่
อืม
อือ เขาใส่เอาเบิดแล้วอีหลีบ่เฒ่า
ย่านอยู่
บ่วงเสียบ่
บ่อืม
อุ๊ย
กำลังสิ
บ่ติงเลยบ่ บ้า กลับมาบ้านทั้งทีสิบ่หมานเลยบ่
เบิดเอาตัวเดี๋ยวไปเอาฟองหนูทองขาวเลย แต่หนูทองขาวยังบ่ติดเลย
<laughs> เอ้ยเบิ่งค่ะ สวยแล้วเดะนี่ ประมาณโมงแล้วค่ะ ยังเย็นอยู่เลย อือ ของงามงามของหนูทองขาวก็ได้
น้ำมีตลอดปีเลย
อืม
ถ้าไปขึ้นมา
ไป
โอ้ยเหมือนมึงครับเป็นเปลี่ยน
อืม
ไม่ขึ้นไหม
แปนแปนกลมกลมค่ะบ่วงเขาตามยังกลมกิ๊กคือเก่าเลย
<laughs> กลมดีขนาด
<laughs> เออ
เออ
ไปเรื่อยๆข่อยลุ้นจนหลังสุดท้ายแล้วเด้ข่อย
ใกล้สิเบิดแล้ว
แอบหวังอยู่
บ่ได้ซื้อ อืม
อ๋อ
ผมอยู่คือเก่า
สิเบิดแล้วเด้เฒ่า
ย่านแล้วเหรออยู่ อุ้ย นี่เป็นจั่งใด
เงียบโพด
คิดเลยครับ
<laughs>
ตามที่จริงมันหลายเด้แต่ว่าคนมาเอาก่อนเบิด
อืม ไผก็หาอยู่หากินเนาะ
โอ้ย ของคืองามเลย
คันแม่นซื้อเพิ่นนั่นโตสิใหญ่ๆแหน่ร้อยห้าสิบสองร้อยพู้นเดะหนูนา
หลังสุดท้ายปะ
ไป
บ่ส่งบ่ซื้อแล้วล่ะ
บ่คือก็บ่ได้กินท่อนตั่ว
หาใส่หม้องใหม่เอานำ
เออ
น้องปลา
จั่งไปหาเลาะเบิ่งใหม่ติ อิหยัง
ยาตี
หญ้าติง ไสๆๆดึงข้อยขึ้นแหน่
เฮ้ยหลังสุดท้ายนาตีครับพี่น้อง
ไสล่ะ
ฮั่น
เฮ้ย
พี่ใส่ไหมพี่ พี่โฟมห้อง
เอ้ยอย่าฟ้าวถอดอย่าฟ้าวถอด ไสล่ะคือจั่งเห็นอยู่ดีๆอุ๊ยแม่นอีหลีค่ะ
นั่นนั่นนี่ มึงหางโอ้ยหางหางบักกี้
หญ้าติงยุ่ยๆเลย ไส ป๊าดพี่น้อง หาง ป๊าดบักใหญ่ตัวนี้แหม
โอ้โห
อู้ติงยุ่ยๆเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
อู้บักใหญ่เลย มา เดี๋ยวให้เฒ่าตั้มจัดการเก็บก่อนค่ะ
เก็บหมานหลังสุดท้ายครับ
โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วหลังสุดท้ายเลย เอาเอาเก็บเก็บเอา เบิ่งค่ะพี่น้อง
อืม
แปะโลเลยตัวนี้ <laughs> หมานแฮงคุ้มค่าแฮงหลังสุดท้าย
ครับหมานแห้ง บ่วงมัน
เบิ่งค่ะ
บ่วงมันจำได้ไปอีกหลังหนึ่ง <laughs> หลังสุดท้ายอีกต่างหากไปครับ
<laughs> เออ ไปเฮาบัดนี้ เดี๋ยวอันเฮาก็เอาไปเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วบัดห่านี้เฮาจั่งเฮ็ดกินแลงเนาะ
แม่
เดี๋ยวเฮาออกไปคั่วเฮ็ดกินแลงอยู่ทุ่งนานำตุ่มดีกว่าเนาะ
เออ น้ำ นะน้ำตุ่มแพ้วครับ
เออไปกลับบ้านค่ะ
ไปครับ
เดี๋ยวถ้ากินคั่วหนูนำกันค่ะ
ตัวเดียวคุ้มเลย <laughs> สุดยอด
<laughs> ไปเฮาหมานแฮงหมานแฮงเฒ่า เฮ้ย
ภาษาอังกฤษบ้างใดเอา
คมดีเลย
เฮ้ยยามีอยากว่าภาษาอังกฤษบ้างใด
不是豆。
นี่ภาษาอังกฤษบ้างใดเอาอันนี้อีโต
อันนี้เลย
บางต่อ
นี่บอกภาษาอังกฤษ
อีโตบ้างต่อเลย้
โอ ย บัดถ้าลูกไปบอกยุ่งเรียนให้จังไหน
พ่อสอน
พ่อสอน
ครับเออ
จากนี้นี้ ที่สูง
ตัวใหญ่เติบเนาะ
อืม
นี่แหละคนมันหนูใหญ่แฮะ
มีแห้ง
เฮ้ย
<laughs> ปรุงแล้วครับเดี๋ยวนี้
ปรุงกับบ่มีหยังมากมายปลาแดกน้ำปลาผงชูรส
ปรุง เรียบร้อยตุ้มมาสิมาไงตุ้ม
ยัง
เดี๋ยวไป
<laughs> เออ
ยัง
ยังแดงๆอยู่ให้ทิม
เออ
ยังก่อนยังก่อน
ได้แล้ว
ที่แรกก็ว่าสิไปขัวแรงมันแล้วครับ พอดีว่างเนาะต่างออกมาเล่นน้ำในตุ่มครับตุ่มแพ้ว ก็เลยมา หาแนวมากินน้ำเลย
งาน
เออเออ
รวดเลยบาดนี้โอ้ย
บรรยากาศดีดีเด้
แต่ตัวใหญ่คัก
อยู่เฮียนในตุ่มเพิ่น
อากาศดีแห้งเนาะเพิ่นอยู่ทุ่งนาเนาะ
อยู่ทง
เออ
อยู่ทงน้ำมันเย็น
นี่ครับบรรยากาศดีดีลมร่วงดีเนาะ
อืม
พัดวีวีไป
อืม หอมเว้ย
ตุ่มบ่พอชิมได้หรอบ่ตุ่ม
ยัง
ว่าเพิ่มเลย
ต้องถามแม่ครัวต้องถามแม่ครัวก่อน
กำลังคั่ว คั่วให้เครื่องหอมๆก่อน
เออ ใส่บ่วงสิบกูหลังได้หนูหนูหนูใหญ่ตัวนึง
หวานเจ๊
เกือบเป็นมอันนี้เนาะยามไปที่แรกโอ้ยโอ้ยอยู่
มันเสยยังมา
หวานตัวสุดท้าย
หวานแฮเด้
เออ หมานตัวสุดท้าย
ไปมันมันหลังสุดท้ายผมได้ตุ่ม
เออ
ว่า
เออสุดท้ายพร้อมเลย
คนมันหมานเนาะ
นี่นะครับผักเข้ามีอัน อิหยังก็ใบขมขมกำลังภาษาไทยเอิ้นอิหยังก็ขมกำลังเนาะ
ผมกำลัง ผมกำลัง
เออ นี่
กำลังผม
กำลังคม
พี่อยากได้ไปปลูกยายตุ่มพี่เว้าอีดี
อันนี้บักพริก ต้นหอมมีใส่อัน
จุ่มก็อยากได้มาปลูกอยู่
ไอ้อันนั้นเฮาบ่มีบ่
อิหยัง
อันผักขั้นจอง
เนี่ยอยู่ใต้ผักหอมบัวน่ะ
ใส่ละ
มันว่ามันมี
น้ำไป
โอ้นี่บ่
สองสามก้านเออ
เออ
โอ้มีส่ำนี้ครับ
มีซ้ำนั่นก็ใส่ซ้ำนั่น
หายากช่วงนี้ อะ
เฮาเน้นเน้นอันนี้เน้นเนื้อนี่เอา
เออ เติมน้ำล้างโคกนี่แหละมองแซ่บนี่แหละ
ทีเด็ดเลยซุ้มไฟใส่เลยบ่ะ
มันหนาวช่วงนี้แหละหนาวสุดๆเลยตัดขั้วบัดก็ มกรามากก็คอยร้อนมาแล้วบัดแต่ว่าปีนี้ตู้มา ความหนาวบ่ส่ำใดว่ะ
เต้ยมันว่าอันมันสิหนาวโดนแห้งเลยนี่
ปีนี้หนาว
อีหล่าจะมาขุดปูบ่เนี่ยสุดขุดปูบ่เนี่ย
สูตรคุดปูก็งามโพด
โอ้ ยคือสวยแต่ว่ามื้อนี้วะ เอ้ยสวยผิดปกติแต่ว่า
สวย คุณลูกจะสวยหลื่นคุณแม่ไม่ได้นะ
นี่ว่ะนี่เลย
ใส่สูทงามๆปานนี้คุดกับปูไว้เขาทาได้เนาะ
สุด
เดี๋ยวจะว่าลุย
เออ
วิ
พุดปู
สุดงาม
บวับเนี่ยชุดเป็นวิบวับ
เริ่มใหญ่เป็นสาวแล้วครับ
นี่เป็นสาวแล้ว
หลาน ยามีลูกสาว
ปหาแล้ว ปีหน้าแม่ปูมาก็สูงกว่าแม่ปูแล้วนี่
ขาวเบิ่นๆไว้เพิ่นเอ้ย
น่าเริ่มขาวแล้ว
เออ
หน้าขาวปากแดงบ่ลูก <laughs> เลยจักอยากอายแล้ว
<laughs> หลานน้อยลูกน้อยก็เริ่มใหญ่เป็นสาวเบิดแหละ
เออเจ้าของกระเทาได้บัดนี้
เด็กๆน้อยๆเฮาก็เริ่มงอกไปแล้ว <laughs> แต่ละคน ต้องแต่งครับ
เบิดแท้ๆสูง
มีปูดองนำ ใส่ปูดองนะปูดองเนี่ยน้องแพ้วเฮ็ดเองบ่
น้ำเขาบกลง
จ้า
ตอนสมัยอันใส่รอบมันๆพุ่นเนาะ
แม่น
แมน
เออ
ปูหน้าบ้านเฮาหลาย
ข้าวปุ้นใส่ลงไปนำ ซั่วไปเลย อืมซั่วข้าวปุ้น เรื่องตำตำหุ่งตำตำบักแตงนี่
เนาะ มันโค้งมันหน่อยโพดบ่
ต้อง
มันฟ้ง
ต้องยกให้เพิ่นเลย น้องแพ้ว ฝีมือไปนำน้องสาวคือกัน
สูงซ้ำแม่ปูเลย
สองสามปีขึ้นหลังยังอมจุกอยู่
จุกเสียให้ว่าซั่นวะ
เออ เป็นจังได
ซิมซิมซิม
หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก็หนึ่ง
ซิมซอยกัน
ขอชิมหน่อย
ร้อยสี่สิบเก้า
อืม
จาง
อืมบ่ถนัดปานใดวะ
จาง
อืม
ปลาแดกลงไป
จางอย่างเดียวเพียว
อืม
เป็นไง
อืมแซ่บเลย แซ่บเลยล่ะพอแล้ว
แซ่บหรือเปล่า แซ่บหรือเปล่า
อืม ในกันเลย
เราตามมันติดกินจางน้ำผีพี่พาเรา
จัดไป
ว่า
กินจาง
เออ
ตู้แบบกินประมาณนี้เด้แต่ว่าผู้นี้อย่าอย่าเข้มแน่
ทางนี้รส ทางนี้รสจัดอย่างเดียว
นัวแก
อืม
นัวแก่
เออ
เค็มสมอย่างเดียวทางนี้
อ๋อพอดีเลย
ได้
จะมีแกงเนี่ยนะลูกนะ
กินกินเค็มกินแรงหำ
ยามีเก่งแล้วเป็นสาวแล้ว นี่ อืมเรียบร้อยครับ
ว่าว่ามัน
คนคนคน
ขนาดขาดบักแข่งแน่นี่
ใส่ผักหยังอัน
ผักตามมีตามเกิด
เออผักตามมีตามเกิด หาผักหยังได้ก็ใส่อันนั้นละ
ผักหยังก็ ผักกันจอง
เออผักกันจอง อันนี้แซ่บดีครับ
กับอัน หอม
ใส่ผักกันจองนี่แซ่บ
ปกติคันขัวอยู่อุบลนี่สิใส่ใบกะเพรานำเด้นี่
เออ เออส่ำนี้
ได้เบิดมักแนวใดก็ใส่แนวนั้น
หาหยังได้ก็ใส่อันนั้นละ ที่หลักๆก็แม่นนั่นใบขมขมกะลังเนาะ
คมกะล่าง
ขมแบบบ่บ่ขมอันนี้เนาะขม
มันบ่ปีดคือใบกะเดาเนาะ
มันบ่ขมแห้งแหมผมพอดีพอดี
เออขมแบบ
เออ
ขมแบบออกหวานจักหน่อยเนาะ
แม่น
เออก็มันแซ่บเดะ
เขาทาเลย
แซ่บแซ่บ
พ่อเฮ็ดให้กินตอนน้อยๆก็โอ้ยติดใจมาแต่พู้นแหล้ว
สมัยตะกี้แห้ง
เป็นไดเฒ่า
แห้งขวดหนูดงขาวเนาะ
เออ
แซ่บแห้งเถอะ
หนูตัวขาวสมัยเราน่ะโอ้ยมันคักเนาะ
เออใส่หน่วงหนูดงขาวโอ้ยคักไป
มาข่อยใส่ถาดนี่เด้อเด้อ
เออมาเอา
ยัง จับ
เอาเลยเด้อข่อย
เรียบร้อยครับ
ดีๆเด้อ
ข่อยแซ่บข่อยล่ะ
โอ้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 
กระทะย่านกระทะหลุด
โอ้
โอ้
กระทะไอ้
ข่อยมักแห้งเด้อั่นด้ามกระทะเพิ่นนี่
กระทะโบราณนี่
กระทะตุ้มแพ้วพระเพิ่นครับ กระทะประจำเพิ่น
อืม
แต่ถ้าตั้งแต่
โอ้หอมแต่ว่า
ฮ้อนเลย
ที่แรกๆคุณเรื่องนี้ <laughs> และในตำนาน
กระทะในตำนานบ่
เรียบร้อยครับ
เอาล่ะโอ้
ไปหาผ้าเขาเอา
เนาะ
หามุมหามุม
อ้าวพอดีได้บาทนี้เอ้า
เออ
เออ
ลงตัว
มาค่ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันค่ะรวบยอดเลย
มาครับมาพี่น้องมา
จ้าแซ่
<laughs>
มาครับ
บๆนำกันจ้า
อาลุยเลยเรา
หัวหนูแซ่บๆหัวหนูโตลมหนาว
อืม
เขาก็บรรยากาศเลยเนาะเย็นๆเนาะ
เมนู อากาศเย็นๆตำซั่ว ซั่วบักแตง กับขั่วหนูค่ะ
ลุย
นี่
อืม
เฒ่าตำลวงใส่ก่อนเลย อาหารบ้านๆเรา
เป็นตาแซ่บ
เป็นใดเฒ่า
ครับ
คัก อืม
ตัวละ
ไปครับ
หมดนะ ตามันบ่ขาวดอกเนาะ
ฮะ
อืม
บ่คือตาพี่ดอก
<laughs> นะ ว่ามันจิตหนูหนูหน้ามันจิตด่าเขาอ่ะ
บ่ตาขาวแล้วก็บ่ตาสวดนำ
บ่คือพี่ดอก
อืม
เป็นใด เข้าท่าเนาะ
คักนอน
ขมกะลัง อืม พี่ ลูกสาวข้อยเห็นกะปูบ่ได้เลย
เนี่ย เพิ่นมากเลย
ปูสดปูดองได้เบิด
อืม
ต้องเขาจำลูกอืม
เมี้ยนลูกเมี้ยน
ต้องเขาจำปูดองเลย
อืม
อืม
กินได้เบิด คนเก่ง
<laughs> ลูกบ้านนอกเนาะ
หนู
ลูกช่องบ้านนอกเด้อนี่
หนูก็เฮงมากท้าตัวเฮงมาก
กินได้เบิดคุแนว ปิ้งแฮ่งมักแรง เดี๋ยว อั่น พ่อตั้มกับพ่อตุ้มไปหามันหมานสุดหน้าเราจั่งปิ้งเนาะเฒ่าเนาะ
<laughs> ปีกเนาะ
อีหนูมันมักกินปิ้งหนูตั่ว อืม ที่จริงมื้อนี้ ก็คิดว่าสิออกมากินข้าวนำกันเบิดซุคนนั่นล่ะ แต่ว่าน้องเต้ยก็ไปหาเลาะ เลาะซื้อสาเนาะ เพราะว่าเรา เออ ช่วงนี้เราก็ต้องหาเหมาสาอะล่ะ
ได้ยินว่าไปพ้อสระใหญ่เติบอยู่
อืม ก็ก็ต้องไปเบิ่งนำว่ามัน
คักอยู่
มันเป็นตาซื้อบ่ ราคาเป็นตาซื้อเท่าใดเนาะ ก็ ก็ต้องประเมินนำเนาะ
อืม
เออแม่ก็ไปขายของตลาด
ก็เลยบ่ได้ออกอืม
ยามเราหยุดจั่งซี้แม่ก็บ่ได้หยุดนำเราดอกค่ะ แม่ก็ต้องฝ่ายขายเนาะ ก็ต้องไปตลาด
ไปขาย เออต้องระบายออกจังกี่ท่าน
เออเออ เพราะว่าคัน คันเอา เอาปะไว้โดนสภาพมันก็บ่ค่อยดี มันก็บ่คือสดสดออกจากหนองใหม่ใหม่เนาะ เออ เอ้า บ่เป็นหยังลูกเต้ากินเผื่อ อิ่มคือเก่า แซ่บคือเก่า <laughs> เอ้า กินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคันมีเวลาว่างเราบ่ได้ ว่างจากการเหมาสาเราก็ไปหา หาอยู่หากินคือเก่าล่ะเราเออ
หาคือเอาน่ะ
หาสั่นตอก หาใส่บ่วงตามสไตล์เราคือเก่าล่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้กินสั้นตอกจักเทื่อล่ะ
เนาะ เออ อยากกินหนูสั่นตอกว่ะ
อยากอยากแล้วเนาะ
เอ้ยอยากกินเด้อ
<laughs> จัดให้จัดให้
เออ จัดให้แหน่เด้อ
จัดให้
สิกินปิ้งเดะบัดนี้
จัดไป
อย่าเว้าไว้ก่อนนะ
บ่หนูต้องขาวเด้
คันได้มาให้หนูกินสิกินให้เบิ่งเลย
<laughs> เออ อันน่ะ
เออเออได้ได้
อันน่ะเอาตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่ๆเด้อ เว้าแล้วนะ เว้าแล้วนะ ปิ้งหนูนะ
บ่บ่เอาเด้อหนูหนูต้องขาวบ่เอาเด้อ
เออ กับหนูซิ่งก็บ่เอานะ
หนูยังก็ต้องเอาแล้ว
<laughs> เอาค่ะสั่นกินข้าวก่อนเนาะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ไปลุยเฮา
<laughs>
นอนไปต้มหน หนาวสิคักก็ยังเนาะ
โอ้ยเข้ากันแล้วช่วงหนาวๆก็จังเดียว สมัยเฮาน้อยๆเนาะพวกหนูขาวๆเนาะ
หนูใหญ่บ่ค่อยบ่ค่อยมี
แซ่บ แซ่บกว่านี้แต่แต่ว่ามัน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 
หนูปล่อย หนูใหญ่มีอยู่แหละแต่เราเอาบ่เป็น
ใส่เนื้อ
สมัยน้อยเนาะใส่แต่หน่วง
เออบ่รู้จัก ใส่แต่หนวงกินแต่หนูขาวๆหนูใหญ่มันมีอยู่แล้วก็ขาย ขาว